สวัสดีครับเรื่องราวที่น่าสนใจในอัฟกานิสถานก็คือการสู้รบนะครับระหว่างกลุ่มตาลีบันกับฝ่ายต่อต้านในเมืองปัญจชีในนาม NRF ก็มาจาก National Resistance Front of Afghanistan ก็คือแนวร่วมต่อต้านแห่งชาติอัฟกานิสถานนะครับพื้นฐานกำลังเนี่ยมาจากกลุ่มมูจาฮิดีนเดิมในสมัยที่ต่อต้านโซเวียตนั่นแหละครับในครั้งนั้นผู้นำก็คืออามัดชาหะมัสซูดปัจจุบันเนี่ยเมืองปัญจชีในนามกลุ่ม NRF นำโดยอามัดมัสซูดผู้เป็นลูกชายของผู้นำมูจาฮิดีนคนเก่านั่นเองนะครับตั้งแต่ที่สหรัฐอเมริกานี่ถอนทหารออกไปและตาลีบันกลับมามีอำนาจนะครับเมืองปัญจชีไม่ยอมส่งมอบพื้นที่ให้กับตาลีบันด้วยความที่เมืองปัญจชีมีคนมีอาวุธนี่อยู่แล้วแล้วก็ได้รับแรงหนุนจากทหารอัฟกานิสถานบางส่วนที่เข้ามาเพิ่มนะครับก็โดยอดีตรองประธานาธิบดีอัฟกานิสถานถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บมันค่อยๆเกิดขึ้นและในทางการเมืองมันมีการคุยกันตลอดเวลาอยู่แล้วการที่รองประธานาธิบดีอัมรุละซาเละไปอยู่ที่นั่นและหวังใช้กำลังของเมืองปัญจชีเนี่ยเป็นอำนาจในการต่อรองทางการเมืองก็คงคิดไว้นานแล้วละครับในระหว่างสหรัฐอเมริกายังอยู่และรองประธานาธิบดียังมีอำนาจก็น่าจะมีการผ่องถ่ายอาวุธมาไว้ที่นี่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าลำพังเมืองปัญจชีเองเนี่ยไม่ได้มีอาวุธเยอะขนาดจะเปิดศึกใหญ่ได้ สายสัมพันธ์ของรองประธานาธิบดีอัมรุละซาเละก็จะมีทาจิกิสถาน อุซเบกิสถานนะครับซึ่งก็ออกตัวในช่วงแรกๆมันเป็นความหวังของซาเละในทางการเมืองก็โดยใช้ปัญจชีนี่เป็นฐานนะครับส่วนปัญจชีโดยอัมมัดมัสซูดก็แค่ตามน้ำเท่านั้นแหละครับ หลังจากปะทะกันมาสักพักนะครับระหว่างเมืองปัญจชีกับตาลีบันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับโฆษกของ NRF เมืองปัญจชีกล่าวว่ากำลังของ NRF เนี่ยได้ตีวงล้อมนักรบตาลีบันที่บุกเข้ามาจำนวนนับพันคนสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่างานนี้ตาลีบันนี่ถูกจับได้หลายร้อยคนนะครับแต่ว่า NRF เมืองปัญจชีอ้างว่าได้จับกลุ่มนักรบตาลีบันได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนตอนนี้เมืองปัญจชีซึ่งก็มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คนอันนี้ประชากรทั้งหมดไม่ใช่กำลังรบนะครับถูกตาลีบันนี่ปิดล้อมไว้ตัดทางเข้าออกตัดการสื่อสารอันนี้รวมถึงตัดกระแสไฟฟ้าด้วยโฆษกของตาลีบันกล่าวว่าตอนนี้ตาลีบันได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่เมืองปัญจชีแล้วก็ได้ยึดอาวุธแล้วก็กระสุนจำนวนมากจาก NRF ต่างฝ่ายต่างอ้างความได้เปรียบแล้วครับ และถ้าเราดูจากลักษณะภูมิศาสตร์แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเมืองปัญจชีเนี่ยจะมีชัยภูมิที่ดี แต่มันอยู่กลางวงล้อมของตาลีบันนะครับ ไม่มีใครในให้พิง อันนี้หลายคนนึกถึงกะเหรี่ยงกับรัฐฉานใต้ ที่พม่านี่ไม่สามารถล้อมได้ เพราะว่าอยู่ติดชายแดนนะครับ แต่ว่าเมืองปัญจชีเนี่ยอยู่ตรงกลาง โดนล้อมโดนตัดอย่างสมบูรณ์แบบได้แค่ดึงเวลาเท่านั้นแหละครับ แรงปะทะแรงเสียดทานสายป่านสำคัญในการรบ ถึงแม้ว่าตอนนี้ตาลีบันจะยังยึดเมืองปัญจชีนี้ไม่ได้ และการต้านทานของ NRF ยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าผู้นำเนี่ยต้องคิดถึงอนาคตแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานเมื่อวันที่ ห้า กันยายนว่าอามัดมัสซูดผู้นำ NRF เมืองปัญจชีพร้อมที่จะเจรจากับตาลีบัน โดยจะใช้ผู้นำทางศาสนาสำหรับการเจรจายุติการต่อสู้นะครับ อามัดมัสซูดโพสต์ข้อความว่าโดยหลักการแล้ว NRF ตกลงที่จะแก้ปัญหาในปัจจุบัน แล้วก็ยุติการต่อสู้ในทันทีด้วยการเจรจา เพื่อให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืน NRF พร้อมที่จะหยุดการต่อสู้ โดยมีเงื่อนไขว่ากลุ่มตาลีบันเนี่ยต้องหยุดโจมตี แล้วก็หยุดส่งกำลังเข้ามาในเมืองปัญจชี และก็เมืองอันดารับที่อยู่ในเมืองปักฮาลันที่อยู่ใกล้กับปัญจชีด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านักการศาสนาเรียกร้องให้กลุ่มตาลิบันนี้รับข้อเสนอหยุดยิง แต่ว่ากลุ่มตาลิบันไม่ยอมรับนะครับ แน่นอนว่าตาลิบันมองว่าตัวเองนี้ได้เปรียบจะรับข้อเสนอของปัญจชีทำไม มีข่าวว่าเมืองปัญจชีขอที่นั่งขอตำแหน่งในรัฐบาลถึง สามสิบ ที่นั่ง ซึ่งตาลิบันนี้ไม่ยอมนะครับ ความน่าสนใจอยู่ที่อามัดมัสซูดผู้นำนี้มากกว่า ที่ต้องการเจรจาในตอนนี้ จะเรียกว่าร้อนรนหรือว่าออกอาการก็มองได้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยันตาลิบันไว้ได้แต่ว่าเวลานานไปแรงปะทะแรงเสียดทานสายป่าน้อยกว่าตาลิบันนะครับ เจรจาตอนนี้ยังมีเรื่องต่อรองได้ แต่ถ้าจะเจรจาตอนตัวเองแพ้แล้ว จะไม่มีอะไรมาต่อรองเลยนะครับ แรงหนุนจากภายนอกเท่านั้นที่จะช่วย NRF นี้ไว้ได้ แต่ว่าดูจากท่าทางแล้วนะครับ แรงหนุนที่คาดหวังไว้เนี่ยอ่อนกำลังลงไปไม่เหมือนที่คุยกันไว้ อดีตรองประธานาธิบดีอัมลุละซาเลสามารถหนีออกนอกประเทศได้เหมือนกับประธานาธิบดีอัตลาฟกานี แต่ว่าชาวเมืองปัญจชีทำแบบนั้นนี่ไม่ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผู้นำอย่างอามัดมัสซูดต้องพิจารณา การต้องการเจรจา น่าจะบอกปลายทางของเมืองปัญจชีได้เป็นอย่างดีนะครับ